สวัสดีครับสาวสวยนะฮะชื่อว่าน้อง
ปีค่ะ
คอฟฟี่นะฮะคอควายนะ
ค่ะ
เออคอฟฟี่นะฮะแอบน่ากินครับไม่ใช่ไม่น่ากินครับตอนนี้เรียนอยู่ที่
ไตรมิตรค่ะ
ไตรมิตรนะฮะมหนึ่งเองนะฮะกำลังอ้อๆเลยนะครับหนุ่มๆคนไหนครับนะฮะสนใจทักเฟซพี่มานะฮะเดี๋ยวพี่จะติดต่อให้นะครับคนนี้นะฮะตามมาดูครับว่านะฮะสาวสวยคนนี้น้องคอฟฟี่ฮะทำอะไรนะฮะอ่าฮะ เอ้ยไม่เจอครับโอ้อยู่นี่แหละครับเจอแล้วครับนะฮะโอ้โหเป็นสะดือครับนะฮะอย่างสวยงามเลยนะฮะโอ้โหนะฮะหนุ่มๆครับ เธอมีของดีด้วยนะฮะนี่ครับตรงนี้นะฮะเออนะฮะน่ารักเทียวนะฮะมาดูครับน้องคอฟฟี่จะเจ็บมากน้อยแค่ ครับ อ่าครับนิดเดียวเองนะฮะอย่าเก่งนะฮะจะได้โชว์เพื่อนๆด้วยนะครับนะฮะครับ อ่าไม่ต้องเก่งนะฮะครับขอไฟข้ามมาหน่อยนะครับ นี่คือน้องคอฟฟี่ครับนะฮะสาวสวยนะฮะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวนะครับสะดือเธอจับง่ายครับนะฮะแถมที่สำคัญคือเจาะง่ายด้วยนะครับนะอย่าเก่งนะคะนิดเดียวค่ะนะครับเสร็จแล้วค่ะคอฟฟี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเหมือนเราโดนบริจาคเลือดนะฮะเสร็จแล้วนะนะครับสวยงามเลยนะจะเก่งทำไมนะฮะอย่าเก่งครับนะฮะ ไหวนะ
ค่ะ
เอ้ยนะฮะนะฮะ อ่านะอ่าดูหน้าหน่อยดิปอยดูหน้าหน่อยครับเอาบอกกล้องหน่อยดิว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
เหมือนโดนมดกัด
อ่าเห็นไหมนะฮะเจ็บเท่ากับโดนเปิดตูดไหม ไม่เท่านะฮะนะครับนะ ครับโอเคครับนะฮะก็เป็นเสร็จพิธีสวยงามครับอยู่ตรงกลางเลยนะคราวนี้นะฮะที่สำคัญดูแลรักษายังไงครับนะฮะ อย่าให้เกี่ยวอย่าให้ชนนะอย่าให้กระแทกนะฮะบริเวณนี้ตรงนี้กระแทกได้นะครับนะกินได้ทุกอย่างครับพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะฮะ โอเคอ่ะมานะฮะอ่ะนะฮะบอกสักหน่อยว่านะฮะถ้าอยากเจาะมาร้านใคร ร้านพี่แจ็ค ดอสันไง
แจ็ค ดอสันค่ะ
เออนะฮะมาที่นี่ใช่ไหม น้องโมครับสวัสดีครับ ยิ้มนะครับโมโอเคครับนะฮะนี่คือสาวสวยฮะน้องโมครับมาจากไหนนะโม
ค่ะกทมนั่นแหละค่ะขายของอยู่ที่นี่
กทมเนาะ โอ้ขายของที่นี่ด้วยนะฮะหน้าตาน่ารักนะฮะแล้วก็มากับเพื่อนสาวครับน้องปามี่ครับนะฮะไปซะแล้วนะฮะกินผู้ชายเป็นอาหารพวกนี้นะฮะ นะหรือว่าแม่นางไหหยี่นั่นเองนะฮะคนนี้ครับนะฮะครับนะมาเจาะสะดือร้านพี่แจ็คนี่เองครับนะฮะครับนะโอ้นะฮะสะดือน่าเจาะเหลือเกินครับนะฮะครับมาดูว่าสาวสวยคนนี้นะฮะน้องนะฮะโมนะฮะสุดสวยคนนี้เราจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับนะฮะเดี๋ยวให้พี่ยอดต่อเลยนะครับนะฮะ
มี่มานี่หน่อย
ไปมา เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะรู้ว่าไม่เจ็บจริงๆนะครับนะฮะอย่ามากดท้องสิจะมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กยักทำไมตาลายเลยมองไปเมื่อกี้
อะไรพี่หนูก็นึกว่าเสร็จแล้วนะเนี่ย
เอานะฮะเราก็อยากยักยักบ่อยสินะครับพี่กำลังนะฮะ
อย่าดึงตัวออกนะ เวลาหนีบเข้าไปอ่ะ
โอ้ย
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กลัว
เอาไปนั่งก่อน มาไอ้ เมย์ก่อนเร็ว นะฮะยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> มีกลัวด้วยสาวใต้นะฮะสวยมากๆนะฮะนะฮะเผื่อมีหนุ่มๆมามองน้องเวียเออครับนะฮะมาดูคนนี้ครับนะฮะตั้งหน้าตรงนะฮะก่อนที่พี่จะข่มขืนทางด้านจิตใจนะฮะครับอันนี้คือน้องมุกครับนะฮะสาวสวยมาจาก นะฮะสวนสุนันทาใช่ไหมเงยหน้าขึ้นคุยกับพี่นะฮะครับนะ
ค่ะ
ครับมาอยู่จากอ่าเรียนปีไหนแล้วฮะ
ปีหนึ่งค่ะ
เป็นนักศึกษาต้องใจกล้าครับนะฮะต้องอย่าตื่นเต้นนะครับนะฮะมาดูนี่นะครับนะฮะว้าวนะฮะครับนะฮะนี่คือวันบรรยากาศวันพฤหัสใช่ไหม
ค่ะ
ใช่มุกมาทำอะไรครับนะฮะติดตามพี่แจ็คมานะครับนะฮะโอ้นะฮะมาเจาะสะดือครับสะดือสวยๆของเธอนี่เองนะฮะครับนะ อ่ากลัวเหมือนกันนะฮะแต่รับรองว่าไม่เจ็บนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะฮะ
ค่ะ
อ่าห้ามตื่นเต้นนะนะครับนะเพราะมันไม่เจ็บนะครับนะฮะครับ อย่าเกร็งนะนะครับนะ อย่าเบ่งท้องอย่าเกร็งท้องนะครับนะ โอเคนะฮะผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายครับน้องมุกครับนะ นิดเดียวเองนะครับนะเสร็จแล้วนะนะครับนะอย่าเกร็งครับนิดนึงนิดนึงนะมีเสียงร้องอ้อยๆด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้วนะฮะเหมือนเราโดนบริจาคเลือดนะฮะเหมือนโดนเปิดซิงนะฮะความเจ็บนะ ครับนะอย่าหัวเราะ นะฮะสวยงามครับนะแค่นี้เองนะฮะกล้องซูมนะครับนะฮะสวยงามนะครับนะ สรุปแล้วนะฮะเมื่อเสร็จแล้วเจ็บมากไหม ไม่เจ็บนะฮะเอ้า
ไม่ไม่ค่อยมา
นะฮะ ไม่ค่อยมากเนาะนะฮะเอ้านะฮะให้ให้ให้มองกับกล้องหน่อยครับนะฮะบอกกับความรู้สึกกับกล้องไว้เลยนะครับ เจ็บมากน้อยไหมเจ็บมากไม่ไม่เจ็บนะฮะไม่ค่อยเจ็บ เอ้าที่ถ่ายไม่ใช่งานนี้ปิดปิดเลยก็ได้ครับ ก็มันมีเลือดอยู่แล้วครับน้องมุกนะฮะมีนิดหน่อยนะครับเลือด
ถ่ายต่อ
มันไม่เราไม่ใช่ตุ๊กตาอย่างนี่ฮะ เราเป็นคนนะฮะมันก็ต้องมีเลียดมีเลียดนะ ภาษาภาษาอะไรนะบุรีรัมย์ก็เลียดนะนะครับอ้าวพี่จะบอกข้อห้ามให้นะฮะทำยังไงนะครับ อย่าจับบริเวณที่เจาะ นะฮะอย่าหมุนอย่ากระแทกนะฮะอย่าเกี่ยวนะอย่าเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับนะฮะข้างล่างเกี่ยวได้นะกระแทกได้เหมือนเดิมนะครับนะฮะ การอยู่การกินครับยังคงกินได้ทุกอย่างครับพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะครับโอเคไหมนะฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นลมนะ โอเคครับเรียบร้อยครับครับสาวสวยมีชื่อว่า
ไม่ ค่ะชื่อสองค่ะ
ฮะ ชื่อสองนะฮะนะครับนะนะครับ <laughs> อุ้ยอันนั้นมันเป็นผีแล้วฮะนะครับหน้าตาเธอออกจะสวยนะฮะอันนี้มีสามีเป็นชาวประเทศ
นอร์เวย์
นอร์เวย์นะฮะขอ speak นอร์เวย์นิดนึงได้ไหม
เอ่อ นอร์เวย์ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะฮะได้อังกฤษนะฮะ
ได้อังกฤษ
โอเคนะครับไม่ต้องไม่ต้องว่าวกันแล้วกันนะฮะ
ต้องว่าวแล้วกัน
<laughs> โอเคนะครับตามเธอมาฮะวันนี้เธอเจาะแปลกนิดหนึ่งนะครับนะฮะเจาะสะดือครับแต่เป็นเจาะลักษณะขวางอย่างนี้นะฮะเอียงข้างนะครับ
แปลก
อ่ะนะฮะตาม
เหมือนนะ
ตามน้องสองมาฮะน้องสองนะครับนะฮะมืดเหลือเกินอย่าอย่ามองนะฮะอย่ามองนะครับเพราะว่านิดเดียวครับขอไฟใกล้ๆหน่อยครับเพราะว่าเราต้องให้ความแม่นยำกับ
แก่แล้วดิมองไม่เห็น
โอ้ใช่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 ถูกต้องนะ
อ่ะ
เดี๋ยวน้องสองเราไม่สวยอย่าเก่งครับสอง สองจ๋าอย่าเก่งนะฮะอย่าเก่งนะครับเสร็จแล้วนะนะครับนะ อย่าเก่งครับน้องสองจ๋านะครับนะแค่นี้เองนะฮะครับ โอเคนะฮะโอเคครับหนึ่งจุดแล้วนะฮะสวยงามนะครับนะ อืมนะ
จุดที่สองเป็นลม
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยคนส่องคนส่องไฟนี่แหละจะเป็นลม
นะครับนะครับนะ ครับนะอย่าพึ่งเป็นลมนะครับ
เฮ้ยเราต้อง ไม่เจ็บ
อันนั้นไม่ให้เจ็บนะฮะ
ตอนเจาะไม่เท่าไหร่หรอกไอตอนเลิกเจาะ
เออ
มันจะกระแทกกันในเวลาเรานั้นเราไปกระแทก
ต้องรักษาดีๆอ่ะ
นะครับนะ
ใช่มันอยู่ใต้พุงตรงนี้ต้อง
อืมมันทนเหนื่อยอ่ะ
ต้องใช่
ครับสาวสวยมีชื่อว่าน้องจุ๊บแจงนะฮะหรือว่าน้องแจงนั่นเองครับมาจากไหนครับ
เมเจอร์ค่ะ
เมเจอร์รัชโดรัชโยธินใช่ไหมฮะลาดพร้าวเนาะโอเคนะฮะสวยจริงๆครับอย่างกับนางฟ้าลงมาโปรดปรานสาวๆหนุ่มๆนะฮะที่นี่เลยทีเดียวอับร้านแจ็ค ดอสันพี่กิ๊กครับนะฮะเออนะฮะพี่กิ๊กไปดูตัวเองนะนะนะฮะนี่คือพี่ชายของของแจ็ค ดอสันเองนะฮะพี่กิ๊กพี่กิ๊กทำอย่างนี้ด้วย อ่าโอเคครับนะโอเคครับนะมาดูสาวสวยคนนี้ครับนะฮะเธอจะทำอะไรนะฮะเจาะสะดือนี่เองนะฮะเธอกลัวเจ็บนะฮะกลัวเจ็บกลัวมากด้วยฮะนะครับกลัวมากด้วยนะครับมาลองดูว่าเธอจะเจ็บไหมกับแจ็ค
กลัวมาก
ดอสันครับเดินกล้องนะฮะครับนะฮะแจงมองนี่นะฮะครับนึกถึงหน้าพี่กิ๊กเข้าไว้นะฮะ ที่ที่เอ้าก็คนใจดีนึกแต่ไว้เลยนะครับ ผ่อนคลายครับนะฮะ จับยากแจงเลยนะฮะ จับยากนะแจงต้องอดเอานิดนึงละครับ ผ่อนคลายครับน้องรักของพี่นะฮะครับ เสร็จแล้วครับน้องแจงนะฮะอย่าเบ่งท้องนะฮะเดี๋ยวพี่จะลากเลือดขึ้นครับ โอ้โดนไฟเงามากอะฮะครับนะโอเคเสร็จแล้วฮะสวยงามผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะมามาถามความรู้สึกกันนิดหนึ่งฮะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับน้องแจง
มันเป็นลุงอะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอ้โหนะฮะเอาฮะวิดีโอจับที่หน้าเธอหน่อยฮะนะครับจับไปแล้วนะฮะโอเคครับน้องแจงบอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะนะฮะครับนะ
จับไปแล้ว
เสียวนิด
ครับ เสียวนิดๆด้วยเป็นยังไงนะฮะอ่านะฮะครับนะมาดูครับที่กิ๊กดูได้ นี่ไงนะฮะครับคืออย่างนี้ครับนะฮะ บางคนก็เจาะแล้วมีเลือดซึมบ้างบางคนก็เลือดออกมากมันเป็นเรื่องปกติของร่างกายคนนะฮะบางคนก็ออกน้อยบางคนก็ออกมากฉะนั้นอย่าได้ตกใจในการออกของเลือดนะฮะครับอ้าววิธีดูแลรักษาครับทำยังไงถึงจะหายไว ข้อห้ามจริงๆคืออย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกอย่า
กินปลาร้าได้ไหม
โอ้ยปลาร้ากินไปเถอะปลาแดกอึ่งปลาแดกบองเนาะนะฮะส้มตำปลาแดกกินไปเถอะนะฮะก็คือนะฮะอย่าจับอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณนี้ฮะอย่าให้เกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือกางเกงนะฮะส่วนข้างล่างเกี่ยวได้กระแทกได้เหมือนเดิม ข้างล่างกระแทกได้เหมือนเดิมเกี่ยวได้เหมือนเดิมนะฮะ กินได้ทุกอย่างนะ นะฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบฮะพวกเบียร์พวกเหล้ากระเด้าได้ตามปกติ นะฮะอืม
แล้วก็กินยาอะไรอีก
ก็จะกินยาแก้อักเสบก็ได้ไม่กินก็ได้ฮะแล้วก็มียานี่ฮะที่กินแล้วสบายสบายตัวก็คือยาเอ็นเป็นท่อนคารูหลับ <laughs> นะโอเคเรียบร้อยครับนะฮะโอเคฮะบอกกล้องสักนิดหนึ่งว่าร้านแจ็ค ดอสันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยค่ะร้านนี้เสียวนิดนึง
<laughs> น่ารักจังโดยมีชื่อว่า
ชื่อปาล์มค่ะ
น้องปาล์มนะฮะเคยติดตามงานพี่แจ็คเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาเจาะอะไรนะฮะสาวสวยคนนี้อยู่ที่ไหน
แถวพระรามเจ็ดค่ะ
พระรามเจ็ดนะฮะนนทบุรีนะครับนะฮะมาดูว่าเธอนะฮะ
ไม้เท่าไหร่นะ
เจาะอะไรนะฮะครับ ไม้ร้อยสามสิบครับนะฮะครับ เจาะสะดือล่างครับตรงนี้นะฮะนะครับนะมาดูว่านะฮะเจาะออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับนะมาดูกันนะครับนะงานเยอะด้วย ยากมากพี่จะบอกให้นะครับ อันบนหายแล้วนะ
หาแล้ว
เออจะได้เน้นเต็มที่เลยครับนะ ไม่ต้องมองนะฮะมองที่โน่นก็ได้ครับนะ เพราะถ้ามองแล้วมันจะลำบากกล้องเดินเลยครับ ครับผ่อนคลายนะ เจาะยากนะครับนะ เจาะยากฉะนั้นเวลาดูแลต้องดูแลให้ได้ด้วยนะ ครับเจ็บครับตรงนี้นะเอาเรื่องอยู่นะฮะแต่ว่าสาวๆที่ชอบอยากเจาะอย่างนี้แล้วพี่บอกตรงว่าข้างล่างจะเจ็บกว่าข้างบนครับมันไม่มีจุดจับนะฮะไม่มีจุดจับนะฮะแต่ว่าสาวสวยคนนี้ครับทนได้อย่างแน่นอนครับนะฮะครับ โอเคครับนะฮะเรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะจะมีเลือดออกขวาข้างบนนิดหนึ่งนะครับนะไหวเนาะนะครับ วันนี้ก็มีเจาะอะไรที่เด่นๆเหมือนกันนะฮะเยอะแยะเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวนะ ที่ต้องใช้ขีดเพราะว่า ตรงนี้เนื้อมันจะหดง่ายกว่าข้างบนนะฮะน้องๆนะครับฟังให้ดีนะฮะเนื้อมันจะหดง่ายมากนะครับ ครับนะฮะเดี๋ยวจะเก่งนะครับไหวนะครับถ้าจะเป็นลมหรือเป็นอะไรจะบอกนะครับ หนีบเนื้อไหม โอเคนะฮะ เก่งนะฮะไม่ต้องมองก็ได้นะทำใจให้สบายครับนะไม่ต้องนึกถึงมัน นะเดี๋ยวใส่ก็หัวก็จบละ ใส่ยากด้วยจับยากด้วยมันเป็นลักษณะการเจาะตะแคงครับนะ โอเค โอเคนะฮะ ไหวนะ โอเคสวยงามครับนะฮะผลออกมาครับสวยงามนะฮะคราวนี้มันอยู่ที่เรานะฮะดูแลรักษาแล้วแหละนะครับนะฮะ นะฮะ นี่สะดือ โอเคไหม ไหวนะไหวนะไหวนะนะครับนะฮะอ้าวนะฮะมองดูนะคอแห้งเลยนะครับนะฮะครับนะฮะ โอเคนะฮะคราวนี้ดูแลรักษาให้ได้นะครับนะเอ้าบอกกล้องนิดนึงว่าเจาะจุดนี้เป็นไงบ้าง
เจ็บอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ไหวนะฮะนะยิ้มยิ้มสู้โอเคครับโอเคนี่นะฮะสวัสดีครับน้องแอม
สวัสดีค่ะ
โอเคเราอีกทีนึงนะนี่คือสาวสวยฮะจากตั้งตรงจิตนะฮะเรียนอยู่ปวชปี
ปวส
ปวสแล้วฮะ
ปีสอง
ปีสองแล้วครับนะฮะแหมนะฮะถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะฮะแต่น้องน้องแอมเป็นคนสวยครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวฮะเธอผอมเหลือเกินนะฮะไม่รู้จะผอมเลยนักหนาครับนะฮะมากับน้องแพลวนะฮะเพิ่งเอาแก้มออกไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เป็นมือกล้องของพี่ด้วยเป็นผู้ช่วยพี่ด้วยนะฮะวันนี้น้องแพลวครับนะฮะเอ้ยน้องแอมฮะมาเจาะสะดือนี่ครับสะดืองามของเธอนะครับนะฮะ หนุ่มๆครับสาวปวสปีสองคนนี้ฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะมาดูกันครับนะฮะครับอุ้มอุ้มว่าถ่ายถ่าย
หนูกลัว
อ่าอ่าถ่ายได้
อะไรวะ
ถ่ายได้ไม่เป็นไร
กลัวอะไรวะอะไรก็กลัวอะไรก็กลัวเว้ย นะเดี๋ยวกันนะอันนี้มันสูงเลย สูงไป
เม็ดมันใหญ่ไปป่ะ
ไม่ใช่เม็ดมันเล็ก
สะดือมันขึ้นข้างบนไงเนื้อมันดึงขึ้นข้างบนไง
สะดือ กำลังจะดูว่าตรงไหนมันจะสวยมันจะจับยากมันต้องตื่นเต้นอะไรอย่าอย่าเก่งอย่าเก่งอยู่เฉยๆครับมันไม่เจ็บนะฮะไม่เจ็บ
เก่งเก่งนะ
ก็บอกมันไม่เจ็บก็ไม่เจ็บเลยนะมันจะมีนิดนึงแบบคล้ายๆบริจาคเลือดแค่นี้เสร็จแล้ว อืม ครับเสร็จแล้ว อ่ะโอเคสวยงามครับนะฮะสวยเป๊ะเลย
สวยมากเต็มเลย
นะฮะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
วาร์ปเลยอ่ะโอ้โหเจ็บก็มันจะบอกว่าเจ็บไหมมันไม่รู้ว่าโหไม่ถูก
มันนิดนึงมัน
เสียวเสียวท้อง
เออมันเหมือนวุบวืบเหมือนแบบ
เสียวๆนิดนึงมัน มันอยู่ท้องนะฮะ
ถ้าถ้ากั้นได้อะทนได้
เอามือออกเลยอย่าอย่ากั้นอย่ากั้นเอามือออก ตัวนี้สวยมากนะฮะเพชรสวยดี ชอบอยู่ตัวนี้ครับน้องแอมนะก็เป็นว่าเรียบร้อย
เลือดไหล
ก็คืออย่าเพิ่งจับก็คือฮะมันมีเลือดเดือดนิดหน่อยแต่ว่าข้อห้ามก็คืออย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะนะฮะครับ
กระแทกแรงไม่ได้นะ
อืมข้างล่างอ่ะกระแทกได้แพลว
อย่า อย่าโมเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรอย่าโม
ข้างล่างกระแทกได้นะ
ไม่ได้เจาะแก้มนะ
ข้างล่างกระแทกได้ตรงนี้ห้ามกระแทก
โอเคค่ะ
แล้วตรงนี้ห้ามห้ามเกี่ยวด้วยนะตรงนี้เกี่ยวได้ครับนะ
มันจะ
กินได้ทุกอย่าง
มันจะโดนตรงนี้
อ่ะก็อยากให้มันกระแทกถึงขนาดนั้นดิโว้ยดอนะฮะก็บอกผัวเราว่าอย่ากระแทกตรงนี้นะก็เจาะใหม่นะฮะการอยู่การกินครับกินได้ทุกอย่างฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ
โอ้ยไปกินแมลงสาบ
มกมกได้ด้วยนะ
โอ้ย
นะฮะเอ้านะฮะดูหน้าสวยๆของเธอหน่อยฮะ อ่ะเป็นยังไงบ้างน้องแอม
อ่าโอเค
อ่าโอเคนะฮะเจ็บนิดหนึ่งแล้วก็หายไปตอนนี้หายเจ็บหรือยัง
หายแล้วอ่ะ
โอเคหายแล้วนะครับนะฮะเจ็บนิดเดียวเองเท่านั้นเองนะฮะ อ้าวนะฮะยิ้มหวานๆครับสาวปวชปวสปีสองนะฮะตั้งตรงจิต
ร้อน
นะฮะร้อนเลยอ้าวบ๊ายบายสินะครับอ่ะโอเคขอบคุณครับนะฮะ ยิ้มหวานซะด้วยสวัสดีครับน้องพิมพ์ดีดนะฮะนะครับนะฮะสาวสวยครับคนนี้เคยทำคิ้วกับพี่ไปใช่ไหมฮะนะเจาะคิ้วกับพี่ไปฮะสวยๆเลยครับนะฮะหน้าตาดีดีนะฮะนะเป็นคนน่ารักด้วยครับมาจากไหนนะพิมพ์ดีด มาจากมาจากไหนนะฮะ
ฮะ มาบางแค
ครับนะแต่ไม่ว่างเลยเนาะนะฮะดีเขามีบริการมาด้วยฮะชื่ออะไร สันตินะฮะเออสันติคนเก่าป่ะ
เฮ้ย
แต่คนเก่าโอเคนะฮะครับนะฮะมาเจาะสะดือร้านพี่แจ็คดอสันครับมาดูว่าพิมพ์ดีดนะฮะจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับน้องๆนะฮะครับถูกต้องครับ
ไม่เจ็บ
ผ่อนคลายนะนะฮะอ่าของเราจับง่ายครับนะฮะพิมพ์ดีดแล้วก็นะฮะเจาะง่ายด้วยนะครับนะฮะครับนิดนึงนะครับนะฮะโอเคเสร็จแล้วครับนะฮะมันแค่นี้เองนะฮะแต่จะเจ็บก็เจาะคิ้วเรานั่นแหละนะฮะแต่ว่าสบายๆผ่านแล้วครับนะ
อุ้ยไม่เห็นเจ็บเลย
นะฮะ ไม่เจ็บเหรออ๋อ
ไม่เจ็บ
กลัวเจ็บนะฮะแต่ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่
อืมนะฮะนี่คือน้องพิมพ์ดีดครับนะฮะที่ผู้ชมอยู่ทางบ้านนะฮะบอกว่าไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บนะฮะอืมนะฮะไม่เจ็บเลยนะครับเอ้านะฮะเสร็จแล้วครับนะฮะสวยงามนะครับเห็นไหมฮะสวยงามตรงกลางนะฮะพิมพ์ดีดพิมพ์ดีดจะล้างพี่บอกอีกครั้งแล้วฮะเนี่ยสวยงามนะนะฮะเดี๋ยวบอกข้อปฏิบัติไปฮะสำหรับการเจาะครั้งนี้ทำยังไงจะหายไวพิมพ์ดีดอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณที่พี่เจาะนะฮะนะครับนะ
ไม่เจ็บเลย
ก็นะฮะอย่าจับอย่าเล่นมันอย่าหมุนมันนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณนี้นะฮะตรงนี้กระแทกได้นะครับนะฮะกินได้ทุกอย่างครับอ่าไม่ว่าจะเป็นไข่นะฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะไข่ผู้ชายก็กินได้มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะนะโอเคครับบอกนายสวยก่อนนะฮะแล้วก็เจ็บมา
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคครับร้านแจ็คดอสันนะฮะครับโอเคครับเรียบร้อยครับนะฮะครับสวัสดีครับน้องอุ้มนะฮะสาวจังหวัด ตรังนะฮะสาวใต้นะฮะมาทั้งสามคนเลยนะฮะนี่นะฮะเมื่อกี้ออกกล้องกันไปบนแล้วคนนั้นเอมใช่ไหม
เอ็มเอ็ม
เอมเอมเอมนะฮะชูนิ้วหน่อยน้องนะฮะนี่นะครับอ่านะครับนะ น้องน้องน้องอุ้มครับนะฮะมาจากนะฮะภาคใต้นะครับวันนี้มาเจาะสะดือร้านพี่แจ็คดอสันนะฮะหนุ่มๆครับมาดูสะดือฮะมีมีขนด้วยมีขนรำไร นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวมาเจาะกันว่าน้องอุ้มนะฮะไอ้น้องอุ้มนะฮะจะเจ็บไหมนะฮะครับนะมาดูกันครับคลายนะครับนะอย่าเก่งนะครับ นะฮะแดดได้นะฮะ
มึงเป็นอะไร
นะฮะโอเคผ่อนคลายนะครับแต่เก่งนะฮะ นิดเดียวนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวมันจะเบี้ยวนะ นะครับผ่อนคลายครับแค่นี้เองแล้วแล้วปุ้มจะบอกว่าอุ้ยไม่เห็นเจ็บเลยนะฮะครับนะฮะครับนะฮะ ไม่เห็นเจ็บเลยนะครับนะฮะเจ็บไหมล่ะ ไม่
มาอะไรเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันลื่นครับนะฮะท้องเรามันลื่นจิ๊ดนะฮะเลยเบรกไม่ค่อยอยู่นะฮะแต่ความเจ็บมันจะไม่มีเท่าไหร่หรอกครับนะฮะ เจ็บมากไหม ไม่มากนะฮะเนี่ยได้สวยงามนะครับนะฮะดูดิเอ็ม นี่นะฮะครับนะฮะบอกไม่มากนะฮะดูกล้องก่อนนิดนึงไม่มากสบายๆใช่ไหมเออนะฮะครับบอกตัวเองด้วยนะนะฮะโฟกัสตรงนี้นิดนึงนะครับอ่านี่คือการเจาะสะดือที่ตรงแล้วก็สวยงามนะฮะวิธีดูแลรักษาครับนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณนี้นะฮะข้างล่างนี่กระแทกได้ชนได้
โดนโดนน้ำ
โดนน้ำได้แต่ตรงนี้อย่าให้เกี่ยวกางเกงข้างล่างเกี่ยวได้นะครับการอยู่การกินกินได้ทุกอย่างครับพวก
อุ้ยมันตึงมากเลย
พวกพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะครับแค่นั้นเองนะครับมันก็ตึงนิดหน่อยครับ
อุ้ยมันตึงอ่ะ
โอเคนะขอบคุณนะน้องอุ้มนะฮะสาวสวยแห่งจังหวัด นี่คือบรรยากาศนะฮะตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับนะฮะโอ้ยห้าทุ่มครึ่งแล้วครับนะฮะก็นะฮะก็หนาแน่นนะครับร้านพี่แจ็คเหมือนเดิมครับนะฮะแล้วก็มีสาวหล่อนะฮะมาดูแฟนสาวตัวเองนะฮะนะนี่ครับน้องจี๊บคนสวยนะครับนะฮะมาจากไหนครับ
มาจากไหนอ่ะ
จากไหนฮะเขตไหนครับ
มาลาดพร้าวค่ะ
เด็กลาดพร้าวนะฮะเรียนที่ไหนครับนะฮะ
อาแบกค่ะ
หนุ่มๆครับนะฮะเห็นแล้วคงน้ำลายไหลเนาะนะฮะแต่เขามีแฟนแล้วนะครับนี่ครับคนนี้นะฮะครับมีแฟนแล้วนะครับนะ ครับมาเจาะสะดือครับนะฮะ เอแบกเหรอ
อาแบก
อาแบกนะฮะเด็กอาแบกครับนะฮะเอานะฮะมาดูสะดือครับนะฮะเจาะตรงนี้นะฮะครับสวยๆเลยนะครับมาดูว่าน้องจี๊บฮะจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนฮะกับการเจาะสะดือฮะร้านพี่แจ็คดอสันนะครับนะฮะครับกล้องครับ ครับนี่คือน้องจี๊บฮะสาวสวยจากอาแบกนะฮะครับนะฮะ หนุ่มๆครับนะฮะเขามีแฟนแล้วนะฮะอย่ายุ่งนะครับ ผ่อนคลายนะครับน้องจี๊บครับนะฮะครับ ผ่อนคลายครับอย่าเกร็งนะฮะครับเราจะรู้สึกสบายครับนะฮะกับร้านพี่แจ็คดอสันนะฮะเสร็จแล้วครับนะฮะจี๊บจ๋าเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะสวยงามนะฮะตรงกลางเป๊ะนะฮะ นะครับ อ่าจี๊บสามารถดูได้ครับนะฮะดูได้เลยนะครับนะฮะว่าสวยขนาดไหนนะฮะครับนะ ครับถามความรู้สึกนิดนึงเจ็บมากน้อยแค่ไหน
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะฮะนี่ครับคำพูดของสาวสวยคนนี้ฮะบอกว่าเจ็บนิดหน่อยเองนะฮะเหมือนกับเราโดนเปิดซิงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ ยังไม่เคยโดนเปิดซิงนะฮะยังไม่เคยโดนเปิดซิงอ้าวฮะให้แฟนสาวเราดูด้วยนะฮะเห็นไหมนะสวยนะครับนะฮะอ่าข้อปฏิบัติครับสำหรับการเจาะสะดือนะฮะ
ยังไม่เคยค่ะ
ทำยังไงครับนะฮะ อย่าจับอย่าชนอย่ากระแทกอย่าเกี่ยวนะครับบริเวณสะดือนะฮะที่เราเจาะไปนะฮะอย่ากระแทกตรงนี้นะฮะนะฮะอย่าเกี่ยวตรงนี้นะฮะข้างล่างเกี่ยวได้นะฮะกระแทกได้ครับนะฮะกินได้ทุกอย่างครับพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะมีเพศสัมผัสได้ตามปกตินะฮะอ้าวบอกกับกล้องนิดหนึ่งนะฮะว่าสบายสบายหรือยังไง
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะฮะโอเคครับนะฮะสาวสวยนี้ฝากไว้นะฮะเอ อ้าวอ้าวนะฮะสวัสดีครับนะฮะนี่คือน้องสาวสวยๆเพิ่งมาจากจังหวัดอุบลนะฮะหน้าตาดีทีเดียวชื่อว่าน้อง
อุ้ยค่ะ
น้องปุ้ยนะฮะนะครับวันนี้เขามาเจาะ
มีฉายาด้วยนะ
มีฉายาอะไร
เบิร์นเบิร์น
เบิร์นเบิร์นใช่ไหมฮะเบิร์นเบิร์นผู้หญิงหรือเบิร์นผู้ชาย
เหมือนผู้ชาย
เบิร์นผู้ชายใช่ไหมโอเคนะฮะหนุ่มๆครับนะฮะนี่คือเบิร์นเบิร์นผู้ชายนะฮะมากับเพื่อนสาวมีชื่อว่า ยกนิ้วด้วย เอ๊นะฮะ
อีเตี้ย
เอออะไรนะ
อีเตี้ย
อีเตี้ยเฮ้ยเขาหุ่นดีจะตายนะครับนะฮะครับมาดูฮะว่าน้องปุยใช่ไหมฮะ
อุ้ย
น้องปุ้ยนะฮะครับเจาะอะไรมั่งนะฮะแหมวันนี้
เจาะพุง
นี่ฮะนะฮะใครที่ชอบเบิร์นเบิร์นนะฮะดูดิอุ้ยเพียบเลยฮะนะครับอันนี้ตัวอะไรนะ
อลิส อลิส
อลิสนะฮะนะครับเธอมาเจาะสะดือกับพี่แจ็คเดี๋ยวเจาะแบบไหนฮะ
ให้มาจอดหรือให้มาโชว์ลายเนี่ย
มาดูกัน นะฮะเจาะแบบไหนมาดูกัน ขอไฟด้วยนะฮะเพราะว่ามันติดกับลายอลิสพอดีนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะเอ่อเราเป็นคนที่หน้าท้องจับง่ายมากเลยอย่าเกร็งนะฮะนิดเดียวเหมือนโดนเปิดซิงครับนะฮะความเจ็บของการเจาะสะดือนะครับนะฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะจ๊ะนะฮะแค่นี้เองนะครับนะ นี่ฮะโอ้สวยงามครับนะฮะตัวที่หนึ่งผ่านไปด้วยความสวยงามนะฮะ
โอ้ขนลุก
ครับสรุปแล้วน้องปุ้ยเจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บ
อีเก่งมากนะฮะ อย่าบอกนะว่ามาจากบนดอยจริงมีอุบลมีดอยด้วยเหรอ
ฮะ ไม่มี
<laughs> อำเภออะไร
หนูอยู่ในตัวเมือง
อ๋อเหรอฮะพี่อยู่อำเภอพัฒนาราชอ่ะเอ้ยพัฒนาการพัฒนาการใช่ปะ
อยู่ไหนพัฒพัฒนาการก็อยู่กรุงเทพดิ
เขาอยู่อุบลนะ
ไม่ใช่อำเภออะไรนะอำเภอหัวตะพาน
พี่พูดหัวตะพานหัวตะพานมันอยู่อำนาจ
หัวตะพาน เอออำนาจนะฮะนานแล้วครับพี่ไปทำงานที่โน่นมาก่อนนะครับนะครับโอเคสวยงาม
แต่แผลหนูเป็นแบบเป็นคนที่แผลแห้งยากเลยนะ
สวย อ่าเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไงถึงจะแห้งง่ายนะฮะแล้วกินอะไรได้บ้างนะครับนะฮะ
หนูกินปลาร้าได้ไหม
กินได้ปลาร้าก็กินได้ครับนะฮะ กินปลาร้าได้กินเบียร์กินเหล้าก็ได้ได้ตามปกติมีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนะฮะครับนะฮะ
อ๋อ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 ตัวนี้กังวลมาก
เออฮะเบิร์นได้เหมือนเดิมนะฮะเออโอเคครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะหนูไม่หนูไม่ต้องกังวลแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องกังวลฮะมาร้านพี่ไข่ผู้ชายยังอมได้เลยนะภาษาอะไร
อุ้ยเลิศ
นะฮะ นะฮะโอเคต่อครับนะฮะ
ดอกสองเสียวแป๊บนึง
จะเพิ่งเอาเสียวเสียวก็เสียวแต่ว่ามันจะไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะดอกสองดอกสองมีดอกสองด้วยนะฮะ
แป๊บนึง
โอเค อ่ะโอเคนะฮะอย่าพึ่งดิ้นอย่าพึ่งดิ้นนะฮะดอกสองมีการเจาะแปลกๆครับนะฮะ
โอ้ย
มีการใส่แบบแปลกๆด้วยนะฮะ
เจ็บกว่าข้างบนใช่ปะ
ดอกสองเจ็บกว่า
ครับนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะครับนะ เพราะดอกสองมันแทงแทงอ้าวโอ้โหได้ได้ดังใจนะฮะอย่าจับอย่าจับครับอย่าจับ
อย่าจับ
โอ้ยสั่น
นะฮะ ฮะธรรมดานะฮะคนโดนแทงเยอะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะขาจะอ่อน นะฮะ
ขาอ่อนปากจะสั่น
เออนะฮะแต่แต่ว่ามันมันก็ได้อารมณ์ดีนะฮะเวลาขาอ่อนปากสั่นนะฮะ
ต้องยืนใส่ไหม
ครับ
นั่งใส่ได้
อะไรนะ ยืนใส่แล้วเพราะว่าไม่ได้นั่งไม่ได้ เด็กสวยงามมานะมองดูดิเห็นป่ะนะฮะครับ
ไม่ชอบเลือดเลย
อ่ะ ดับเลย ครับ โอเคฮะนี่ก็ผลงานครับที่ออกมานะฮะน้องเขาต้องการให้เป็นเป็นคู่นะครับนะฮะก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับนะฮะนี่คือน้องนะฮะปุ้ยนะครับไหวไหมเนี่ยฮะไหนดูยิ้มดิฮะบอกกับความรู้สึกกล้องสักนิดหนึ่งนะฮะชิวๆไหมนะฮะ
ชิวชิว
เออนะครับนะฮะสายเบิร์นครับขอบคุณมากครับนะฮะ
เออ